ดูความแตกต่างระหว่างปลาเขียวมรกตกับปลาสวายนะ สวัสดีนะคะ บ่อตกปลาอีเดนนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอปลาสองชนิดนะคะ หน้าตาว่า มันต่างกันหรือ ตัวนี้เขาเรียกปลาเขียวนะคะ ปลาเขียว นี่ปลาเขียว อันนี้ปลาสวายนะคะ ปลาสวาย ดูสีมันก่อนอันดับแรก อันนี้ปลาเขียวนะคะ จะเห็นตัวมันเขียวๆเห็นไหมคะ แล้วก็ดูตรงนี้ หลังมันจะเขียวๆเห็นไหมคะ หลังมันจะเขียวๆนะหลังมันจะเขียวๆดูปากมันเนี่ยนะคะ ดูปากปลาเขียวมรกตเนี่ยจะมีหนวดอยู่เห็นไหมคะ ซูมเข้ามามีหนวดอยู่ สองคู่คู่หน้า กับคู่ข้างแล้วก็ ตรงจมูกมันนะคะจมูกมันก็จะมีสองคู่ หนึ่งคู่สองคู่นะคะ มีอีกอันหนึ่งเห็นไหมคะ ปลาเขียว ดูตรงท้องมันเนี่ย ตรงท้องของมันนะตรงตรงเนี้ยโซนนี้ โซนนี้มันจะเป็นแพยาวเลยนะเห็นไหมคะ ปลาเขียวนะคะจะมีตรงตรงหูมันจะ ดำๆนิดนึงแต่ไม่ไม่ถึงกับว่า เหมือนกับปลาเทโพถ้าปลาเทโพตรงนี้มันจะดำเลยนะ นี่ปลาเขียวนะคะคราวนี้เรามาดูสวายกัน มาดูสวายนะคะมาดูสวาย สวาย อันนี้สวายนะ นี่สวายหลังมันจะดำๆหลังมันจะดำๆหลังปลามันก็จะเป็นสีค้ำๆค้ำๆไม่มีหนวด นะคะไม่มีหนวด ตามันก็จะอยู่ระหว่างปากมันเนี่ยอยู่นี่นะครับตามันก็จะอยู่ระหว่างมุมปากมันมีจมูกสองคู่เหมือนกันนะคะจมูกสองคู่เหมือนกัน ดูสวายดูสวาย นี่สั้นๆ ตรงนี้มันจะสั้นๆสั้นๆ
ข้อแตกต่างของสวายอีกอย่างก็คือตัวมันจะยาวๆนะคะ หางจะเรียวๆนะคะ หางจะเป็นลักษณะยาวๆนะคะ หลังดำที่เห็นชัดเจนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ขอ จบการให้ความรู้ระหว่างความแตกต่างของปลาสวายกับปลาเขียวมรกตนะคะ ไว้คลิปหน้าจะมีอื่นๆให้ชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ